อาหังก็เอาอะไรเหรอ ฮะอาหังลี โอ้ยฟ้าร้อง ได้ยินป่ะ ไม่ไม่ฉันไม่เห็นหน้าเธอ อาหังลี อ้าว ทำไมเป็นตุ๊กตาล้มลุกงั้นล่ะ เอาเค้งเก้งเฉย อ้าวตายซะแล้ว ไอ้เขาเกาพุงใช่ไหม โอ้โห อยากให้เกาพุงให้ โอ้โห เอาลุกขึ้นมานั่งก่อน นั่งคุยกันก่อนดิ เออนั่งคุยกันก่อนอ่ะ เออคุยกันก่อนเอ เอะอะก็นอนเอะอะก็นอนนี่ เออเออ เออเอะอะก็นอนเอะอะก็นอนฮะ นั่งคุยกันกองนั่งคุยกันกองไง นอนทั้งวันน่ะ นั่งหน่อยนั่งหน่อย เป็นตุ๊กตาล้มลุกเหรอเออ เป็นตุ๊กตาล้มลุกเออ โอ้โห โอ้นั่งหน่อยโอ้โอ้ล้ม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  ล้มแล้ว ร้อนนะอ้วนเนาะ มันร้อนจังเลย ร้อนจริงๆนะจ๊ะ ให้แม่พาไปว่ายน้ำดีไหม อ้วนอยากว่ายน้ำเปล่า โอ้โห โอ้ล้ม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  อืม แต่หมูอ้วน อืม อืม ดุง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  ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมานั่งหน่อย อืมอ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อนั่งไม่ไหวแล้ว นั่งไม่ไหวแล้วจะนอนอย่างเดียวละนั่งก่อนนั่งก่อน อ๋อ อ๋อ แต่อ้วนเอ้ยแต่อ้วนเอ้ย เกาพุง ดึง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  ดึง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  ดึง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  ดึง อื้อหือ ชอบว่ะ ฮะ ชอบว่ะอ้วนชอบว่ะ ดึงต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 ึงโตะ โอ้โหฉับหมูเลยไหมเนี่ย ฉับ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  ฉับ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 หมู อ้าว